ขอบคุณครับ
แม่เหนื่อยหายใจแรง
เหนื่อย ขอบคุณครับมือสั่นมือสั่น
ใช่ไหม
วินี้นะ
โอเคครับขอบคุณครับ ได้เลย ขอบคุณครับอ่า ได้ครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะร้องไปเรื่อยๆมาจัดเลยครับ ขอบคุณครับ เวอร์ชันนี้ไม่คุ้นด้วย ไอโบเอาไหมไอโบ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
ทั่วไปนะพื้นทั่ว
เจ้าไปรักใครช้ำใจซ้ำรวยลืมคำช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
พื้นทั่ว
ใจลืมแน่ ที่น้องรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำเหมือนดินเสียทีที่ระยาม เทวดาช่วยด้วย
ทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องมา
ไม่ไม่รู้อ่ะ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
นั่นนี่นั่นนี่
ก็เจ้าไปรักใครช้ำใจซ้ำรวยลืมคำช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
พี่ไม่รู้ว่าเอามา
อันนี้ไปเลย ปิดทำไมอ่ะ เอาสมุดมาจด เอาสมุดมันอยู่ในนี้ทั้งหมดทำไมไม่เอามา ไม่ต้องใช้ขาตั้งหรอก
เคยร้องไห้โชคร้ายเลยพอซื่อเสียงคนเขาลื
สมุดอ่ะ สักครู่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อลือไปทั่วบาง
ปิดการแจ้งเตือนด้วยยังไม่ได้ปิดการแจ้งเตือน
เรา
อะไรอ่ะ
ยังไม่ปิดการแจ้งเตือน
รักกันรักกันแล้วจะไม่ลืมกัน
อ๋อ
เทวดาช่วยด้วย
เดี๋ยวหนูปิดการแจ้งเตือนก่อนนะ
ขาดขาด
แม่เก๋ลำลูกกาสามร้อยค่ะ
คนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร เอวเอว
แม่โสพีทห้าร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะแม่แม่มอบค่าข้าวต้มมัดได้เลยนะคะ
ช้ำใจ ซ้ำรวยลืม
ไม่ถึงได้ตังค์เลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ค่าข้าวต้มมัดไม่เดินนะจ๊ะ หนูไม่อยู่
ช่วงปิดช่วงปิด
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะช่วงนี้กำลังมอบรางวัลกันนะคะ
เธอชวนใจต่าง ชอบช้าไปจึงกินเหล้า
นั่งเลยลูกนั่งก่อนลูก
เมาแสงเต้นด้วย เราก็อยากระนำ เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุบก็ชาม
ขยับดิขยับมานี่
เมาแล้วพูดไม่ออกแม้โดนหอกน้ำตา โทรมาทุกคืน รักคนอื่นเราจะมาทำไม ถ้าเจ้าไปรักใครทำใจสำรวยลืมคำ
ไม่ไหวแล้ว
ทำใจสำรวยลืม
นึกว่านึกว่าจะมาช้ามาเร็วเลย
ย้อนท่อนไหนก็ไม่รู้บางทีฟันเนี่ย
ผีเสื้อแม่นิตยาไปยัง
ย่อไปโยกไป
ผีเสื้อแม่นิตยากับแหวนผอให้ไปยังไม่ให้อะไรเขาเลยเหรอแหวนผอผอผอ แหวนไม่เอาเหรอ
มาทุกคืนรักคนอื่นเราจะมาทำไม เจ้าไปรักใครทำใจสำรวยลืมคำทำใจสำรวยลืม
สนุกเลยนะคะวันนี้นะคะ ลำไปหนึ่งรอบแล้วลำไปหนึ่งรอบแล้ว
ใจ
แล้ว
สำรวยลืมคำ
ถึงอาคารถึงอาคาร
โอ้โห
กลัวบางกล้อง
อย่าให้รู้ข่าวนะว่ากลับไปแล้วย่อมา ขอบคุณครับ
สวัสดีสองพัน คนนะคะแม่แม่ค่ะแม่แม่ช่วยมอบค่าข้าวต้มมัดได้นะ
แหม